สุขสำบายดี สุขสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่อง สาวแพง สบายดียามแลงเนาะ ขอทักทายผู้อยู่ต่างประเทศเด้อ กราบสวัสดีพี่น้องผู้อยู่ฝั่งไทย คลิปนี้เนาะป้าเมาจะนำเสนอ ป้าเมาไปตากล้องเด้อพี่น้องเด้อ อืม จะนำเสนอก็คือเอื้อยเฮาเนาะเอื้อยใหญ่ใจดีทาง เยอรมันเนาะเอื้อยละไม้ เพิ่นได้มี ใจเนาะมีใจเมตตาต่อผู้ขาดเคินที่สาวแพงไปทำคลิป คือครอบครัวของยายปิ่น ที่อยู่บ้านชีสว่างเนาะกับหลานชาย ก็สิได้นำข้าวสาร ไปให้จำนวน จำนวนสิบกิโล เนาะมีอยู่สองครอบครัวเนาะ มีอยู่สองครอบครัว แม่นมีงบประมาณอยู่ห้าห้าห้าร้อยบาทเนาะแต่ละครอบครัว
ไปลวกมาม่าให้น้อง
หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทแล้วก็มาแบ่งเป็นสองครอบครัวเนาะ
ก้อนเขา เฮ้ยมีแต่อุ่นแต่เข่าเด้อกับเข่าเขาเห็ดแล้ว
มีครอบมีมีครอบครัวยายปิ่นแล้วก็มีอีกครอบครัวหนึ่งที่เฮา บ่ได้เคยไปถ่ายดอกพี่น้องแต่ผ่านๆไป
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ จัด
ถ้ารุ่นเนาะครอบครัวน่ะเป็นครอบครัวไผบ่บอกดอก
มื้อนี้จัด จัดสองสุดเนาะ
แม่น
จัดสองสุดรอส้มรอติดตามนะพี่น้อง สิไปทางใดแน่
ติดตามเบิ่ง
สิไปไปสองสองมื้อนี้ป้าเมากับสาวแพงคือเก่าเนาะ
แม่น แม่นบ่แพงบ่ว่างเนาะส่วนเพิ่นแล้ว
เออ
ก็อิงตามความสะดวกเด้อพี่น้องเด้อทั้งสิเป็นทีมกับแบบว่าเฮาสะดวกแล้วเฮาก็ไปนำกัน
มื้อนี้เอาสิไปรถคนละคันได้อมื้อนี้เพราะว่ารถป้าเมามันเถามันแก่บ่ไปเลย
โอ้ยมันเฒ่าแห้งเฮ็ดได้แล้วซับแพงเอ้ยข่อยอยากซื้อลอตเตอรี่จักสามโตเด้ข่อยอยากถอยรถใหม่
เถานี่ก็นักเติบ สิบกิโลอันนี้ก็สิบกิโล ถ้าไปใส่นี่ไปบ่ได้รถเจ้าเถา
แม่นไปบ่ได้มันเฒ่าไป ไปพบไปพ้อกันเนาะอยู่พุ่นหรือว่าน่าใช้ได้ยังแหน่ซะแพง อ่าข่อยเบิ่งแหน่
ได้ยังกันแล้วว่าเจ้าสิไป รายงาน
รายงานก็ว่าว่าว่ามันสิไปแบ่งซ่องกันเนาะเดี๋ยวข่อยสิเบิ่งได้จักรายการเท่านั้นแหละข่อยจะพูดหนึ่งรายการสองรายการสามรายการสี่รายการห้ารายการหกรายการได้เจ็ดรายการโอ้โหเจ็ดรายการนี่นำโชคได้พี่น้องเลย
เจ้านี่เจ็ดเจ้านี่เด้อ
เจ้านี่เจ็ดถือว่า มีต่ออีกได้พี่น้องเจ็ดแปลว่าไปได้สวยได้เพิ่นว่า
อ่าน
หมอดูหมอเดาเพิ่นว่า
ตัวนะ
เลขเจ็ดนี่ยังสิมีมาอีกได้อพี่น้อง เจ้าหามเปลี่ยนเด้อสาวแพง
อ่านนับมึงด้วยเหรอตัวนี้นะ
เจ้าดีเด้อเจ้าดีเด้อสิไปต่ออยู่หรือสิจบ
ไป
อ่ะเสียงกันเด้อทายทายทายกันพี่น้องเล่นๆเด้อหนึ่งรายการ
อ่านแล้ว
สองรายการสามรายการสี่ห้า
เอาหา
อ้ามีแต่หัวรายการเนี่ย
อ๋อ
รายการนี่บันเทิงพี่น้อง
บ่ขี้บ่เออบ่คู่เนาะ
บ่
คันคู่นี่ไปบ่ได้บ่
โอ้ยมันบ่มันมันบ่บันไดเด้ออันตามสูเพิ่น
อืม
หมอดูหมอเดาเพิ่นว่าคันเจ็ดนี่ไปต่อได้ว่าซั่น
ตัวนี้ได้น้อยแน่เพราะว่ามัน
ไหนไหนก็
มันแพงเนาะ
ไหนก็ตามแต่ว่า แต่ว่าเนาะอีหยังกะ มันมันขึ้นอยู่กับ พี่ของใส่พี่พี่น้องของใส่พี่ อันนี้ได้หารายการ หารายการแต่ว่ากะเลขหาก็ดีเนาะพี่น้องเลขหา เฮ้ยเถ่าเจ้าเห็นยัง เจ้าพัฒนายัง
ทำความสะอาด
โพ่นสาวแพงนี่คอยหู้ได้
หล่นลงมา
คอยหู้ได้อัน เพิ่นไปจับไม้คูนว่าไม้คนเฒ่าสิเป็นสิตาย พุ่นผู้สิเป็นสิตายนี่อยู่เฮือนพุ่น บอกว่าป้าเมาบอกว่าอย่าขึ้นตัดไม้นะอย่าขึ้นมันลายแล้ว
เพิ่น
ก็ขึ้นบ่ถอย
โอ้ยเพิ่นไปยัง
คันเมียสั่งละขึ้นบ่ถอยโอ้ยขี้เดียดเด้
ขึ้นกันจัก
แพงแม่แพงเมียหน่อยแม่
ขึ้นกาย
แพงทำไม
ขึ้นกันจักขึ้น
ผัดป้าเมาผัดอีต้นผู้บ่าวน้อยพันพื้นอย่าพันอย่าพัน
ขึ้นกันจักขึ้น
แพงเมียหน่อยเนาะ
อันย่าอันย่าผู้ได้เมียน้อยเพราะว่าพันเอาพันเอาเมียสั่ง ไอ้ายผัดป้าเมาผัดอีต้นผู้บ่าวน้อยอย่าพันอย่าพันมันยังพันอยู่
ก็คือเจ้าเนาะเจ้าเฒ่าเจ้ากระแพงคอยเขาน้อยบัดป้าเมาแบบเป็นกระแพงผู้บ่าวน้อยเป็นอยากให้ผู้บ่าวน้อยพัน
เว้าและเฒ่าโลก
<laughs> เอ้าผู้บ่าวน้อยกับผู้บ่าวน้อยยังเจ็บท้องอยู่
อาวุ อาวุโสใครแน่แล้วเฒ่านี่บ่เป็นได
อัน
อ่ะผู้ลูกสาวกับหัว
ผู้บ่าวน้อยก็ผู้บ่าวน้อยก็ให้ใส่แน่ละแพงไว้อยู่ผับไว้อยู่เนาะ
ก็ให้ใส่อยู่แต่ว่าก็ยังสุขภาพบ่ค่อยดีพันพันลงมาเบิดต้นแล้วก็ยังมาต้นที่สองอีกอยู่
แพงเนาะ ทำพ่อแม่ ทำพ่อคอยว่าขึ้นท่านี่เอ๊ะแม่นท่านจะแม่นให้เฮ็ดลาย ประเทศเป็นแพงผู้บ่าวน้อย
เป็นห่วงสุขภาพเนาะพี่น้องของ
ตาก็ตัดหน่อยเดียวดอก
ท้องใส่ก็ยังบ่ค่อยดีปานใด
กินหนึ่งกิน
มันเคยเถ่าด้วยค่ะ
ยื่นมาลังคานี่
บ่เคยเถ่าด้วยค่ะ
ฮะ
เคยเถ่าด้วย
เฮ้ยเฒ่าแข็งแห้ง
เคยเถ่าได้แพงแพงเมียอยู่บ่
พวกกระแพงเมียแหละน้องเมียบอกก็จังเฮ็ด
เอ้
อื
ย
ม
ถ้าเมียบอกแล้วก็เฮ็ดเนาะ
อาลิตี
ไปเทียงเพิ่นหลายมันบ่คือเทียงหน้าเพิ่นว่า
<laughs> มาเทียงเมียเนี่ยบ่ได้คือเทียงหน้าได้ว่าสันติ
เออเพิ่นว่าจะเป็นเขา
จะหูอยู่ข่อยสิไปใส่จะหูอยู่
จะเป็นเขาทำล่าเพลงครับ
บ่ หูอยู่ข่อยสิไปใส่
ได้ยินแว่วๆว่าสิไปหยังก็ บริจาคบ่
ไปมอบของ
เออไปมอบของ
สิไปมอบของให้ พี่น้องชาวบ้านที่สว่างโอ้ยบ่แม่นชาวเนาะ
อืม
เป็นครัวเฮือนเป็นครัวเฮือนสองครัวเฮือน
คนหนึ่ง ถ้าเศร้ามันก็เบิดบ้านตัว
แม่นสองครัวเฮือนเว้าผิดพลาดว่าสันโท
ไป
ไป
มันสิคำได้นี่
ไปมอบให้เฮือนเพิ่นอันนั้นเนาะ
เดิน
ติดตามชมเด้อน้ำมันซ่อง
เฮือนเพิ่นผู้ขาดแคลนแน่นะ
ซ่องอันซ่องสาวแพงแล้วก็ซ่องปลาเมา ติดตามชมทั้งสองซ่องเนาะ
เอาไปต่อ เดี๋ยวจังหน้าที่แล้ว
จ้า
เดินทางมาหอดอีกแล้วพี่น้อง
มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง มาหอดจอดถึงนอนจนหนาแห้ง
เป็นมือที่สามแล้วเนาะมานี่เที่ยวมานี่พี่น้อง
อากาศ อากาศมันกระลมในเมื่อนี้ได้ของมาตอนมาฝากอีกเนาะ น้ำใจจากเอื้อละไม้
แม่นเอละใหม่ทางเยอรมันเนาะพี่น้อง
ขอให้บุญคำนำสู้เด้อเอื้อย ขอบคุณครับน้ำสู้เป็นใหญ่ใจดีเฮา
อันก็สิจัดมาแบบนี้นะมือก่อนนะเพิ่นเข้าไปหาสาวแพงนะเพิ่นจะได้แพแพซ่าเนาะสาวแพงก็เลยเอาแบบซองใหายบัดนี้ มีเงินจัดเต็มพี่น้อง
จัดเต็มบ่
เอาขวดหัวปั๊มโลด
นี่นี่บ่
อยากกินทอดปลาทูป่ะนะบ่มีน้ำมัน
เออโอ้ของอ่ะ
จัดน้ำมันให้
นั่นนั่นบ่
แมน
เออ
เจ้าหิวได้บ่นะ
มาขอก็ได้ตัวทิศทิศทิศมามา
โอ้มันสิขาด
ไม่หิวอันนี้ มื่อนี้เศร้าเศร้าเศร้าแข้ง มาว่าหัวเทียนบอดหลุดประเมากะ หัวเทียนบอดเดน เปลี่ยนหัวเทียนจึงได้มาตำหลัง ย่อหลุดจะมันขาด
สบายดีก่อนนะลูก
สบายดี
นะ <laughs> สบายดีระวังเด้อนะ ระวังอานมันหักขาจวกจ้ะ
จะเข่าสิบกิโล
นักเติบ
อาสีหิวเองบ่
เออก็
เออโดยไป
ว่าอยากลุกนะ
เฮ้ยอยากลง
ไป
เออโดย มากับพบพ่ออย่างดีนะพี่น้อง ทิดกับบ่ได้ คอยไปใส่มีแต่เลี้ยงงัวเนาะเลี้ยงงัวหาอยู่หากินน่ะล่ะ
ได้ข่าวมาต้อนมาฝากเนาะ มื้อนี้เนาะ
อันนั้นไปผ่าไปได้นะเจ้ามา
สบายดี
อ่า แม่ใหญ่ก็อยู่เฮือนปกติ
หนึ่งข่าวบ่
สบายดี เอฟซี
หนึ่งเขา
แล้วบอกแม่ใหญ่
สบายดีนะแม่
น้ำสบายด
ลงนี่แหีละ
ผู้ใหญ่ใจดีสบายดีสบายดีผู้
<laughs>
เอาขอบใจนะอันขอบคุณทั้งผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
เบิ่งผู้แย่ง ขอ ขอบคุณน้ำผู้ใหญ่เด้อเขาก็
ขอขอบมุกขอบคุณหลายๆเพิ่นซอยเพิ่นช่วย
ผู้เบิ่งผู้แย่งผู้
เพิ่นอีต้นสงสาร
ขอเพิ่งผ้าอาศัยนี่แหละผลที่ต้นชงชานคนถูกคนยากมีลูกมีผัว ลูกลมหายตายจากเมื่อแล้วผู้ใหญ่เอ้ยให้เบิ่งให้แย่งแน่เชิญท่าม
หมดอายุ
ซ้ำๆหยัง
จำจำหมดอายุ
เชิญท่ามเมื่อเชิญท่ามตาย
<laughs> ซ้ำซ้ำซ้ำ
ตามตายใหญ่นะ
ป้าป้าสิตายไว้กันเลย
ให้เบิ่งให้แย่งซ้ำๆตาย
จนจำหมดอายุ
แหลนไปหาลูกหาหลานนี่แล้ว
นี่น้ำตาล
อีต้นเขาเขาอีต้นฉาก
นี่ช้อยขวดใหญ่มาให้เลยกับแม่ใหญ่
ขอผู้ใหญ่ใจดีหั่นแหละ
เลย
มื้อน่ะได้ซองนะคะมื้อนี้เอื้อยจัดมาให้ตัวปั๊มเลย
น้ำมันพืช
ยังใส่ดน
เป็นนัวได้หารายการ ได้หารายการมาตอนมือนี้เนาะ
เลย
น้ำใจมาจากเยอรมันผู้เล็กผู้น้อยเพราะว่าเพิ่นก็
อืม อืม
ซอยไล่ผู้ไล่คน
แมน
ซอยมาตลอดนะนะ
เพิ่นก็ไล่บอลไล่บอลซอยเนาะ
เพิ่นบ่ได้ปะได้ถิ่มหานะผู้เล็กผู้น้อย เติมกำลังใจให้
เดี๋ยวของง่วงก็ได้
อันสีลายก็
มันผักบ่หลาย
ก็บ่หลายเนาะสำนี้ก็ถือว่าหลายสำหรับบ้านเฮา
มันหลายคนซอยหลายบอลซอย
เพราะว่า เขานี่ก็หลายแล้วเนาะ
เลย
สิบกิโลนี่ได้ได้ก้าวว่าได้จักมื้อนี่
โอ้ก็
เป็นเดือนพุ่น
ก็สิหลายอยู่ดอก
โห
บ่ฮอดเด้อ
สองคน
ไปกินแนวใด มาซอก
บ่ฮอด
ดมกินดอกกันเดียว
คอยว่าได้ได้อยู่สามวัน
ได้
เฮือนสาวแพงเอื้อ
สามสี่วันนี่ละ
บ่สองคน
เฮือนสาวแพงน่ะ
สองคน
โดย
มาสองเถื่อได้นี่นะ
ได้บ่สามวัน
กว่า
กว่าแล้วสามวันกว่า
กว่าห้าบ่
กว่าอีก
เข้าชิบโลกว่า
เออกินประหยัด
กิน
เลย
ห้า
กว่า
ประหยัดได้นางมันบ่มีมื้อนี้ข่อยก็ไปเกี่ยวเขาวรับจ้างกินข้าวเขา
วัน ห้าวัน
โอ้
มื้อนี้ข่อยก็บ่ได้อยู่ข่อยฮักกับมาแต่นั้นชุบเจ้าก็บ่เห็นข่อยจ้ำ
อืม
เออ
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างว่าเจ้า
ไปเกี่ยวเขาวรับจ้าง
เขาจ้างวันเท่าใดทางพี่
บ่ได้จ้างเอาเขา
โอ
เอ้
ไปซอยเขาพอได้เขากิน
อ ไปเกี่ยวเลยเอาเขาเอา เขากะเขากะคุณกะหารใส่วันละนั่นละ
เขา เออเขาอีต้นชะ
เออค่ะ
คันผู้อื่นเขาก็บ่ให้
เขาปานี
เออเขาปานนี้คนถูก เล่าเล่า
โอ้ยงัวกะหูแต่เด้
เล่าถูกเล่าผัดบ่อยู่ซื่อๆเขาอ่ะ เจ็บแขนเจ็บขาเราก็ไป
อืม ก็อดไปเนาะ
เอออดทนข่อยอดทนนางเลยอดขนาดข่อย
แม่นฮะแหละ
บ้านนี้ก็สิเฮิงอยู่บ้านนี้เพิ่นมาซอย
บัดนี้ บัดนี้ก็สิเฮิงอยู่อาทิตย์ละ
อืมยิ้มยิ้มแบบว่ายิ้มดีใจนิ่มหล่อๆดู
ยิ้มบ่จะเป็นได้
ยิ้มละล่อๆ ไอทิดยิ้มละล่อๆสั่น
บ่เคยยิ้มบัด
อยู่กับลูกสองคนตาเปียกนี่นะ
ช่องตัวนี้ละ
อืม
ผู้ป่าเกิดพระบ่อยู่
ถูกป่ะ
ผู้ปากกึกบ่อยู่
เลย
ผู้นั่นอยู่สิมีสีสันนี่ดอกพี่น้องเลย
เป็นว่าชี้ย่องชี้นวลเนี่ย
แม่นสีเหยืดสียาว
ชี้หน้าชี้ตาเจ้าเลย มันหักกับขอเงินน้ำเจ้า
อ่า
อืม
บักบักห้ามขอบคุณคุณแม่แล้วลูก ขอบคุณคุณแม่แล้ว
ยัง
ขอขอบมุกขอบคุณหลายๆเด้อที่เพิ่นอันเบิ่งเพิ่นแยงอีต้นสงสารเด็กกำพร้า ขอขอบมุกขอบใจ
<laughs>
เพราะว่าพ่อแม่สิตายไปแล้ว
โดย
เบิดแล้วผมแม่มันตายแล้ว
พ่อแม่ก็บ่มี
ตาย
พอมันอ่ะ
แม่น
บักบักห้ามจือนาพอนะแม่อยู่นี่
พอก็จะไป
จื้อ
จือบ่
เด็กกำพร้า
พ่ออันแม่แม่น่ะเอาผัวใหม่เนาะเพิ่นอันปากันกับพ่อพ่อข่อย
อืม
พอพอแท้เจ้ายังบ่เดี๋ยวนี้
อยากสิยังอยู่
นาสิยังอยู่ว่าซะ
บ่จาก
หา
บ่
บ่ทันจักช้ำ
บ่จักหาบ่
บ่ฮู้ว่าไปไส
นาจัก
หาบ่
ซ้ำ
ว่าอยู่ชัย
เออบ่ฮู้ข่าว
โดย
อืม
หาแล้วบัดนี้แล้วเพิ่นเอาอันพ่อใหม่บัดนี้
พอใหม่
โดยแล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นจังเสีย
พอใหม่นะพอคนทางใด
ถ้าแขแค่ข้าวมวนบ่อนเดียวกันน่ะ
เออ
เมืองหนองบก
เออ
โอ้แม่ละเสีย
โดยเสียน่ะ
พ่อใหม่เด้
เสียนำพ่อใหม่แล้วบัดนี้พ่อใหม่กับ ไปแล้วบัดนี้ของ
พอใหม่นะเสียพอใหม่เสียก่อน
โอ้ บ่แม่แม่เสีย
บ่บ่ได้เสีย
แม่เสีย
แม่เสีย
มีแต่แม่เสียผู้เดียว
พ่อน่ะจักไปใช้เพราะว่าเลิกกันกับแม่แล้วบ่ฮู้
โดย โดย
แล้วว่าว่าพ่อแม่ตายหมด
โดยของมัน
อืมแล้วว่าพ่อแม่ตายเบิดบ่ฮู้จัก
ของบ่จัก
ของบ่จักจักหายไปใจโอ้ย
เออจักหายไปไส
เพราะมันมาอยู่น้ำ
จะเป็นแม่ใหญ่
โดย
แม่เฒ่าแต่แต่น้อยพุ่น
อืม
อยู่นำเพิ่นนั่นแหละเพิ่นอัน
อืม
เป็นน้อยๆเพิ่น
โดยเพิ่นบ่ฮู้ว่าพ่อจักอยู่
เออ
เออแล้วว่าพ่อ
ไส
พอจักคนบ้านไหนจักคน
แม่ตายเบิด
โดย
ฮักบ้านฮักบ้านได้พ่อคิงๆนะ
อยู่ใจ
น้อง
เอาเมือง
เมืองน้องบก
ของ อันเมือง
ไปถ่ายเขาบ่จัก
เมืองนะเมือง
เมืองเดียวกันบ้านเดียวกัน
โอ้
บ่บ่ได้บ้านเดียวกันเมืองเมืองนะเมืองเดียวกัน
เมืองเดียวกันซื่อ
เออ
บ้านบ้าน
คนละบ้าน
บ้านบ้านพ่อนะบ้านบ้านเราดงคุ้ง
อืม
หักจักไปใส่
โดย
โอ
พ่อ้แท้นะบ้านพ่อใหม่นะเมืองหนองบกแขวงขมวน
อ
โอื
ม้ พอใหม่ตายเอ้ยพอใหม่ยั่งเนาะ
ยังยัง
พอใหม่ยั่งเนาะ
ยังหาบ่หาบ่ฮู้จักสิไป
เขาบอกงมแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อัน แม่ไปเอาผัวใหม่ได้ลูกนำกันอยู่บ่
ได้แม่ยิ่งก็ไปนำกับพ่อพู้นแหล้วของบ่ได้มาเห็นกันเลย
เออ
โอ้บ่เห็นกับน้องเลย
โดย
อื
อืม
ม
มันละว่าพ่อแม่ตายเบิด
ของบ่เห็นเด้ เห็นแต่แม่ตอนยังน้อยแต่
<laughs>
อืม
ไปอันเมืองไทยแต่เขาอยู่ปเขาอันโรงเรียนปหนึ่งไปพุ่นไปอยู่นำเพิ่นสองปี
อืม
อยู่น้ำแม่แต่สองปีเท่านั้น
โดย
ก็หากก็อยู่น้ำย่ายนี่
โดย
โอ้
ง่ายลงไปเอา
ตอนนี้สิบห้าปี
โดยเพิ่นเพิ่
อืม
สำน้องบูม
นเพิ่นลงไปเอาอยู่อันจันทบุรี
อันอันได้ยินแม่ใหญ่เจ้าว่าเขาเจ้าอยากเอาเจ้าไปบวชบ่
โดย
เจ้าสิไปอยู่
อยู่กับแม่ใหญ่นี่แหละ
<laughs>
ท่านผู้เดียวกัน
มันไปบ่ได้แล้ว
คันผู้เดียวก็ไปแล้วนะคะอันนี้เป็นห่วงแม่ใหญ่บ่
โดย โดยเป็นห่วงเพิ่นนั้นบ่มีไผหาอยู่หากินนะเพิ่นบัดนั้นยามเจ็บก็บ่มีไผเบิ่งนะ
อืม
อืม
เออมีข่อยยังว่า
ก็เลยตัดสินใจบ่ไปบวชเนาะ
โดย
อืม
ได้ยินแม่ใหญ่เว่าว่านี่ว่า ญาคู่หรือญาฐานทางเวียงอยากเอาเจ้าไปบวชว่าซะ
โดย
มันไปบ่ได้แล
โอ้
ว
้
อยู่กับเพิ่นนะ
พัดป้าแม่ใหญ่บ่ได้
โดยคันมีผู้เดียวก็สิไปอยู่นะ
เออ <laughs> คันมีแต่โตเพิ่นผู้เดียวก็สิไปนะอันนี้เป็นห่วงแม่ใหญ่
โดยเป็นห่วงเพิ่น
ไปบวชจนเป็นยามหาพุ่นแล้วเนาะ บวชเรียน
<laughs> อ่าคลิปสาวแพงกันยาวแล้วเนาะพี่น้องสาวแพงก็สิขอจบคลิปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ รอชมคลิปหน้าสบายด
สีบายด
สีบายดี